รีบด่วนนะครับ รีบด่วนวันนี้นะครับ เปิดจองมาเมื่อเช้านะครับ เอฟ สี่ ขายไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับแปลงผ่อนเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินเงินผ่อนนะครับ วันนี้นะครับเหลือแปลง เอฟ สาม นะครับเป็นพื้นที่ขนาดครึ่งไร่ สองร้อย ตารางวา รีบเข้ามาดูด่วนนะครับ หรือจองทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ใครที่สนใจมองหาที่ดินอยู่อย่ารีบอย่าช้านะครับต้องรีบตัดสินใจนะครับ วันนี้นะครับเราเปิดให้ลูกค้าจองออนไลน์ได้ สามารถโอนเงินเข้ามาจองได้นะครับ และที่สำคัญ เอฟ สาม นี้นะครับก็เป็นแปลงขนาด สองร้อยสิบห้า ตารางวา หน้ากว้างนะครับ ยี่สิบ เมตร ลึกไป สี่สิบ เมตร ด้านหลังนู่นเลยนะครับ ปลูกบ้านได้แบบยาวๆเลยนะครับ มาดูสระน้ำก่อนครับ นี่นี่ครับ ที่นี่ครับ ดูน้ำนี่ครับ ใสปิ้งขนาดนี้เลยนะครับ นี่ใช้รดน้ำต้นไม้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ ใครที่ชอบบ้านสวนทำ terrace ริมน้ำทำศาลากลางน้ำได้นะครับ เพราะสระนี่ไม่ลึกนะครับ สระตื้นๆนี่เอง แต่ว่าดูน้ำที่นี่สิครับ นี่ใสเห็นไปถึงก้นบ่อเลยครับ ใครที่ชอบปลูกบ้านนะครับ มีบ้านมีสวนมีน้ำนะครับ มีทั้งวิวน้ำวิวนา แล้วก็วิวเขาแบบนี้นะครับ รีบโทรมาจองด่วนได้เลยนะครับ ศูนย์แปดแปด ครับ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งหนึ่งห้าห้า ครับ เอฟ สาม สองร้อยสิบห้า ตารางวา เหลือแปลงนี้แปลงเดียวแล้วครับ รีบด่วนครับ สวัสดีครับ